สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินตนาแสงงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาคร โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาคร ตั้งอยู่ที่ หกสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เปิดทำการเรียนการสอน นักเรียนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ทางโรงเรียนขอนำเสนอ นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การออกกำลังกระตุ้นสมองพิชิตแม่สูตรคูณ อี ซี เอ็ม Model การพัฒนาความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษา สืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ ที่แพร่ระบาดเป็นวงกว้าง จึงทำให้ทางโรงเรียนต้องปรับการเรียนการสอน จากรูปแบบของการออนไซต์เป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ความสำคัญของแนวทางปฏิบัติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ พบปัญหาว่านักเรียนยังไม่มีความคล่องในการท่องสูตรคูณ ดังนั้นคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาคร จึงได้คิดค้นนวัตกรรม การออกกำลังกระตุ้นสมอง พิชิตแม่สูตรคูณ ที่มุ่งเน้นพลัง ห้า ด้าน คุณครูจึงได้ประยุกต์การจัดการเรียนการสอนรูปแบบเกม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนส่วนใหญ่ให้ความสนใจและชื่นชอบ จึงนำมาประยุกต์เข้ากับการท่องสูตรคูณ โดยใช้สื่อรูปแบบใหม่ๆ เช่น สูตรคูณบิงโก สูตรคูณวงล้อ และสูตรคูณบันไดงู การเลือกใช้สื่อที่หลากหลาย จะช่วยให้เรียนวิชาคณิตศาสตร์เป็นเรื่องสนุกไม่น่าเบื่อ เพราะคณิตศาสตร์เป็นพื้นฐานของศาสตร์อื่นๆ เช่น เศรษฐศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สังคมศาสตร์ ซึ่งศาสตร์เหล่านี้มีความสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาความคิดของมนุษย์
จุดประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ การท่องจำและการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สอง เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ เป้าหมายด้านปริมาณ นักเรียน ระดับประถมศึกษา โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาคร สามารถท่องจำแม่สูตรคูณได้ดีขึ้น ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายด้านคุณภาพ นักเรียนมีพัฒนาการทักษะการท่องแม่สูตรคูณอยู่ในระดับดีมาก กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน จากปัญหาที่พบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนท่องจำสูตรคูณได้ไม่คล่องนัก ผู้บริหารและคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จึงจัดการประชุมครูเพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง สร้างสื่อการสอนต่างๆ ที่เพิ่มทักษะและผลสัมฤทธิ์ เช่น วงล้อสูตรคูณ เกมบิงโก สอง สร้างเทคนิคการจดจำ การนำไปใช้ในการเรียนในห้องเรียน สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เช่น จัดแข่งขันระดับชั้นประถมศึกษา การเดินชมแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน สี่ จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ของครอบครัว โดยให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของนักเรียน และร่วมประเมินผลการเรียนของนักเรียนไปพร้อมกับทางโรงเรียนด้วย การประเมินผล คณะผู้บริหารและคุณครูร่วมกันอภิบาลติดตามผลการประเมินนักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยมีแนวทางการประเมินดังนี้ กลุ่มเก่ง ผู้บริหารและคุณครูจะส่งเสริมพัฒนาการด้านวิชาการอย่างต่อเนื่อง ด้วยการส่งแข่งขันภายในและภายนอกโรงเรียน กลุ่มปานกลาง ผู้บริหารและคุณครูร่วมกันอภิบาลติดตามผลการพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง กลุ่มอ่อน ผู้บริหารและคุณครูร่วมกันอภิบาลติดตามผลการพัฒนานักเรียนอย่างใกล้ชิด บรรยากาศการเรียน
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาจากการปฏิบัติกิจกรรมที่ออกแบบเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ด้านการคูณที่ดีขึ้นโดยมีข้อมูลที่แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเช่นผลการทดสอบการคิดเลขที่เร็วขึ้นและการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากการที่ให้นักเรียนฝึกท่องสูตรคูณซึ่งนักเรียนที่ท่องไม่ได้และท่องไม่คล่องในปัจจุบันนักเรียนสามารถท่องสูตรคูณได้คล่องแคล่วมากขึ้นโดยใช้เพลงสูตรคูณพาเพลินเกมบันไดงูบิงโก จับคู่สูตรคูณและหาคำตอบ ทำให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นการซื้อของอย่างง่ายชิ้นละห้าบาทหลายๆชิ้นนักเรียนสามารถจ่ายเงินได้ถูกต้อง ได้สอดแทรกนำสุนทรียสนทนา สาม อาร์ แปด ซี มาใช้ในกิจกรรมนี้ด้วย ผู้ปกครองกับนักเรียนให้ผลตอบรับเป็นอย่างดี ได้สนับสนุนส่งเสริมด้านคณิตศาสตร์มากขึ้นส่งนักเรียนมาโรงเรียนเช้าขึ้นเพื่อมาร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดให้ มีการทำกิจกรรมด้วยกันที่บ้านโดยใช้สื่อที่นักเรียนจัดทำในรูปแบบ box set เล่นกับผู้ปกครองโดยการส่งคลิปสั้นๆกลับมาให้ประจำชั้น
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้นำกิจกรรม Best Practice ออกกำลังกระตุ้นสมอง พิชิตแม่สูตรคูณ มาใช้กับนักเรียน ช่วงชั้นประถมศึกษาสรุปได้ดังนี้
นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมช่วง Reading Time และทำในชั่วโมงเรียนก่อนเรียนคณิตศาสตร์ โดยการนำสื่อเกี่ยวกับสูตรคูณหรือกิจกรรมเสริมมาประกอบการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นความสนใจและการเรียนรู้ของนักเรียน และมีการประเมินผลโดยการทำ Pre-test Post-test นำมาเปรียบเทียบได้ดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง Pre-test สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Post-test ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ สอง Pre-test หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Post-test แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง Pre-test หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ Post-test เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ สอง Pre-test เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Post-test แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง Pre-test ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Post-test หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ สอง Pre-test เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ Post-test แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนประถมศึกษาปีที่ สี่ มีคะแนนการทำ Pre-test ได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ Post-test ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีคะแนนการทำ Pre-test ได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ Post-test ได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนการทำ Pre-test ได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ Post-test ได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่านักเรียนช่วงชั้นประถมศึกษาช่วงแรกของการทำ Pre-test นักเรียนบางคนอาจจะยังท่องสูตรคูณไม่คล่อง และเมื่อมีการนำสื่อเกี่ยวกับสูตรคูณ และกิจกรรมมาประกอบการเรียนการสอน คะแนน Post-test อยู่ในเกณฑ์ที่สูงขึ้น เพราะนักเรียนมีทักษะความจำที่แม่นยำในการท่องสูตรคูณ แม่สองถึงสิบสองได้ดียิ่งขึ้น กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทำอย่างต่อเนื่อง เป็นการฝึกทักษะนักเรียนในการคำนวณได้อย่างรวดเร็ว และพัฒนาปรับปรุงแก้ไขด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนดียิ่งขึ้นต่อไป